ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้ท่านกำลังรับชมช่องที่มีชื่อว่า pugreen channel และอยู่กับผมภูคนเดิมนะครับ และในที่สุดก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับในซีรีส์ที่มีชื่อว่า Skibidi Toilet ใน อี พี ที่ หกสิบเจ็ด part ที่ สี่ ของช่องคุณดาฟักบูมกันอีกเช่นเคย มาแล้วครับ ซึ่งผมไม่คิดว่ามันจะมาเป็น part ที่ สี่ ผมนึกว่าจะเป็น part ที่ หกสิบแปด แต่ว่า อี พี ที่ หกสิบเจ็ด ยังไม่จบเพียงแค่นี้ ยังไม่ตัดสินนะครับ ศึกยังไม่ตัดสิน แต่ว่าตอนที่แท้จริงอาจจะเป็น part นี้ก็ได้นะครับ ความจริงหรือว่าจุดไคลแม็กซ์อาจจะเป็น part ที่สี่นี้ก็ได้ อันนี้ไม่รู้ เพราะยังไม่ได้ดู เพราะว่าทุกคนจากที่ดู part ที่สามมาเนี่ย เราหลายๆคนหรือว่าจริงๆอ่ะอาจจะมีแค่ผมก็ได้ที่คิดว่าอาจจะจบเพียงแค่ part สาม เพราะว่าเนื้อเรื่องอ่ะ ที วีแมนผมอ่ะจากการเอ่อด็อกเตอร์ตัวปลอมได้ และจีเหลี่ยมก็หนีไป แล้วจะสู้กับใครอีก ที วีแมน มันทำอะไรได้อีก เพราะว่ามันต้องไปโชว์ตอนต่อไปหรือเปล่า แต่สรุปทุกคนยังไม่จบทุกคน ที วีแมนเราจะได้โชว์เท่สักตอนหนึ่งก่อนที่จะไป part ที่ หกสิบแปด นะครับทุกคนเออโอเค เราพูดมายาวแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเคาะกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อยากสนับสนุนเพิ่มเติมกด Super Thanks ไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้น เหมือนเดิมครับผมจะทำการ reaction ตอนแรกแล้วก็วิเคราะห์ท้ายคลิปนะครับว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะ โอเค ไปดูกันเลย แม่งโอ้ย นี่ไงเจ้าด็อกเตอร์ ผมเดานะ ตัวปลอมแน่นอนทุกคน ใคร ใครบอกว่าตัวจริงอ่ะ ดูโกงโพรงขนาดเนี้ยต้องตัวปลอมดิ โอ้ย เป็นไรไหมพี่ โอเค ใส่แว่นตาก่อน ต้องไปซ่อมหนักเลยทีนี้ จะไม่เป็นไร พูดว่าอะไรทุกคน ช่วยแปลที ฮะ ยังมีอีกเหรอ โอ้ ฮะ จีเหลี่ยมกี่ตัวเนี่ย ตัวปลอมหมดเลยทุกคน แล้วดูตัวนี้มีกี่กระบอกเนี่ย เฮ้ย ปืน มาพร้อมลุย อืม เอาไงดีวะเพื่อน เราไม่ค่อยจะมีแรงละ โอ้ย พี่ใหญ่ต้องสู้ต่อเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวทำไมตัวเราแปลกๆ เฮ้ย มาแล้ว เหมือนคุณดัฟบูมจะติดต่อกับตัว พี โอ วี เหรอ เฮ้ย เดี๋ยว อืม เอาว่ะ พี โอ วี เรา รีบเข้าไปอุ้ย เกือบตาย ว่าแต่ พี โอ วี เราเป็นใครวะเนี่ย นี่คือฐานทัพของส้วมใช่ไหม น่าใช่ มาแล้วโหตัวหลักๆมาเพียบเลย โอ้ยพี่ ลูกพี่รัก เฮ้ย เอ้า เข้าทัน คนนี้แคมราแดนดำแม่ เอ้า ตายเลย เอ้า นี่โอ้นี่พีกโตะนี่ เยอะยังไม่ตายทุกคนพีกโตะยังไม่ตายแต่ว่าบาดเจ็บสาหัส มา อันนี้เอ่อบูเชิร์ตเป็นใครวะ จบแล้ว โอ้ อืม ก็ศึกนี้ยังไม่จบง่ายๆ ไม่รู้จะมี part ห้าอีกหรือเปล่านะครับทุกคนว่าจะว่าจุดไคลแม็กซ์คือ part ที่สี่ นะ part ที่แล้วทีวีแมนปรากฏตัวมา ไม่เท่าตอนนี้ทุกคนว่า มีจีเหลี่ยมปืนสิบกระบอก เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนทุกคนดูตั้งแต่ตอนแรกกันนะเออยังไม่ยังตอนนี้ยังไม่วิเคราะห์นะดูก่อน นี่ทุกคนคือตอนนี้ก็คือย้อนอดีตนะเอออดีตแต่ว่าพี่ใหญ่ cameraman ไททัน cameraman เราก็แบบ แขนขาดไปข้างนึงแถมแถมยังโดนล้างสมองให้ฟันคออีกนะ บาดเจ็บสุดๆนะ ไม่รู้ว่าจะไปซ่อม อี พี ไหนนะทุกคนนะเหมือนว่าตอนนี้คงกลับไปซ่อมไม่สิกลับเอฟสู้กับพวกจีเหลี่ยมนี่ดูทุกคนดู จีเหลี่ยมนี่เจ็บจีเหลี่ยมตัวปลอมนะเนี่ยยังไงก็ตัวปลอมแน่ๆแล้วดูกี่วัตหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดกระบอก เมื่อก่อนสี่กระบอกเมื่อก่อนสองกระบอกเมื่อก่อนแปดแปดกระบอกหรือหกกระบอกไม่รู้นี่สิบเอ็ดกระบอกเป็นไง เพิ่มปืนมาแต่ แน่ได้เป็นตัวปลอมท่านี่เป็นแบบตัวโคลนนะตัวโคลนจีเหลี่ยมนะเออ มีสิบเอ็ดกระบอกจะสู้ผู้ใหญ่ได้ไหมเนี่ย แล้วต่อไปเป็นตัวอะไรอีกนี่มีแบบเออล็อกเก็ตนะล็อกเก็ตจีเหลี่ยมเออ ก็มีอะไรเนี่ยโอ้โหเชเออบัสซอนะ ดูยังไงก็รู้ตัวประกอบทุกคนแค่เป็นบอสที่ดูเก่งขึ้นมาหน่อยนะก็ไม่ได้น่าจะเก่งนะแต่พี่ใหญ่สามคนก็จัดการได้ชิวๆนะเออส่วนนี่โหนี่ไงพี่ทีแมนเราพุ่งไปเลย เออ แม่ เออบอกหน่อยนะครับทุกคนว่าทีวีแมนพูดอะไรบ้างในคลิปนี้นะเออ ต่อมานี่เลยทุกคนจะเป็นจุดไคลแม็กซ์ ของตอนนี้จริงๆนะแบบจุดแบบตึงๆนะ คุณดาฟอกบูมเขาเหมือนพยายามติดต่อกับ พี โอ วี หรือไม่แน่ทุกคนถ้าที่ผมเดานะ ดาฟอกบูมจะมองมาทางเราคนดูก็ได้นะเออแบบมองมาหาคนดูที่เรากำลังดูอยู่ประมาณนี้ทุกคนทุกคนอ่ะเออหรือไม่แน่พยายามติดต่อกับเออตัว cameraman พี โอ วี ก็ได้เพราะว่าฉันกำลังมาแล้วไอ้น้อง นี่ โอ้ ระหว่างที่ผมกำลังตัดต่อคลิปอยู่เนี่ยผมได้ไปสังเกตเห็นข้อความที่หน้าของคุณดาฟักบูมนะครับเขาเขียนว่า look to the right แปลว่าหันไปมองทางซ้าย ผมก็เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามีข้อความนี้ด้วยแต่กำลังโอ้ยแต่คนเนี้ย คนนี้ตึงมากเลยทุกคนไอ พี โอ วี ตอนที่หกสิบเจ็ดเนี่ย เป็น พี โอ วี คนแรกแล้วมั้งที่ได้เล่นบทนานขนาดเนี้ยเป็น พี โอ วี คนแรกเลยที่ได้ได้เล่นบทนานยัน part สี่อ่ะไม่ได้มี part ห้าด้วยเป็น พี โอ วี ที่อาจจะเป็นตัวตึงในอนาคตแทนพี่คิริโตะแล้วก็ได้นะเนี่ยทุกคนเออ Blue Shirt ไหมเป็นเขาเป็นใส่เสื้อสีฟ้าทุกคนนี่เป็นใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ยเขาเคยปรากฏตัวมาตอนไหนก่อนไหมทุกคนเออเขาเคยปรากฏตัวแบบว่าตอนเก่าๆไหมอันนี้ผมไม่รู้นะคนใครรู้ก็บอกทีนะเออ ซึ่งทุกคนเราจะได้เห็นข่าวดีอย่างนึงก็คือ พี่คิริโตะยังไม่ตายนะนี่วิ่งมาไกลเลยพี่คิริโตะนี่นู่นน่ะ โอ้ยนี่ก็นี่เป็นเออ Black Speakerman นะแต่โหสงสารพี่คนนี้มากนี่พี่คิริโตะวิ่งมาทันเออนี่ แต่เหมือน พังไปเยอะอยู่นะพี่คิริโตะนะไม่รู้จะสู้ได้ไหวหรือเปล่าแต่เรื่อง skill การต่อสู้ของพี่แกก็น่าจะไหวอยู่นะ และข่าวร้ายก็คือนี่ Last Speakerman ตายทุกคนน่าจะเป็นตัวที่โผล่มาตั้งแต่เออและ อี พี แบบนู่นนะ อี พี ที่แบบ นั่นเปล่าวะเออใช่จำไม่ได้ อี พี อะไรเออสัก อี พี นะนะ เนี่ยโอ้ตายเลย นี่คนนี้ก็เก็บไม้ดูดซ่วมมาให้เอออาวุธประจำกาย ไปและเตรียมลุยฐานทัพของพวก Skibidi ความจริง จะได้รู้แล้วว่าพวก Skibidi มันเกิดมาได้ยังไงอันนี้เดา ยังไงก็เนี่ยทุกคนโหแปลว่าได้ศึกหนักแล้วทุกคนตอนต่อไปนี่ต้องศึกหนักแล้วถ้าไม่หนักนี่ ไม่คุ้มแน่นอนทุกคนต้องศึกหนักแล้วล่ะ แต่ว่าจะเป็นศึกหนักของพวก ตัวเล็กๆกันนะทุกคนเออผลส่วนส่วนส่วนพวกไททันก็น่าต้องไปรักษาตัวก่อนนะครับไททัน Speakerman กับไททัน Cameraman ต้องไปรักษาตัวก่อนส่วนพี่ใหญ่ทีวีแมนต้องลุยเดี่ยวนะเออ โอเค เอาล่ะทุกคน ถึงช่วงวิเคราะห์กันดีกว่าเดี๋ยวเมื่อกี้ที่พูดมาไม่ใช่วิเคราะห์หรอไม่ใช่วิเคราะห์ทุกคนเออ ตอนต่อไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะเออผมเดาเลยว่ายังไงพวกลูกกระจอกหรือว่า <laughs> จะเรียกลูกกระจอกไม่ได้ละพวกนี้คือกองทัพตัวเล็กที่ตัวตึงสุดแล้วนะครับคัดเลือกตัวตึงสุดแล้วผู้รอดชีวิตที่ตึงสุดแล้ว ต้องไปบุกพวกฐานทัพ Skibidi Toilet ซึ่งพวกนี้อาจจะเป็นห้องวิจัยนะวิจัยกลายพันธุ์ต่างๆของพวก Skibidi Toilet ก็ได้เออ ส่วนพวกพี่ใหญ่แล้วเนี่ยจะจัดการพวกข้างนอกที่เป็นจีเหลี่ยมปลอมได้ไหมนี้ต้องได้อยู่แล้วแต่ว่าจีเหลี่ยมจริงนี่ล่ะมันหนีไปไหนเออ เพราะว่าด็อกเตอร์เนี่ยก็น่าจะไปอัปเกรดตัวเองเหมือนกันทุกคนด็อกเตอร์ Skibidi อาจจะอัปเกรดตัวเองให้แบบแข็งแกร่งกว่าเดิมนะเออ ส่วนก็ที่ดูเลยโอ้โหตัวปลอมแม่งผลิตมาอย่างกับ ของเล่น แบบเป็นโหลอะทุกคนเออ ของเล่นเป็นโหลอะจะดูดิ ต่อมาทุกคนก็เรื่องของคุณดาฟักบูมนะ ดาฟักบูม ยังไงก็ต้องปรากฏตัวมาแล้วครับอีกตอนหน้าหรือไม่ก็อีก สองสาม ตอนเนี่ยดาฟักบูมต้องปรากฏตัวมาในฐานะ คนที่ช่วยเหลือฝั่งต่อต้านเราอย่างแน่นอนเพราะว่าจากที่เห็นหลายคลิปนี่คือดาฟักบูมคอยช่วยเหลือเราตลอดนะเออช่วยเหลือฝั่งเราตลอดแน่นอนดาฟักบูมอาจจะช่วยเหลือทางใดไม่ก็ทางหนึ่งนะครับโอเค แล้วก็พูดมากพอแล้วก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์นะครับว่าทฤษฎีมโนหรือมั่วๆแล้วก็ได้ครับของ อี พี หกสิบแปด หรือ part ที่ห้าถ้าเกิดสมมุติว่ามีแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับนะว่าตอนต่อไปจะเป็นหกสิบแปดหรือ part ที่ห้า คอมเมนต์กันมาได้ครับโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอคลิปหน้า บาย